สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผม Pang Mee Boy นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Minecraft นั่นเองนะครับ ซึ่ง Minecraft เอาชีวิตรอดเนี่ย ผมจะแบ่งเป็น EP EP นะครับ ผมจะไม่ทำแบบ100วันนะครับ มันเสียเวลาผมเกินไปนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงไปดูไป เย่เอาล่ะนะครับ เกิดมาแล้วก็มาอยู่ในที่สูงเลย เดี๋ยวผมจะลงไปแล้วเดี๋ยวผมไปตัดไม้นะครับ ทุกคนครับ ผมลงมาจากจุดเกิดไม่เยอะเองครับทุกคน เห็นผมไหมครับ หมู่บ้านวิลเลเจอร์ สุดยอดเลย เอาละเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านกันครับ เอาละในหมู่บ้านนี้จะมี blacksmith ไหม เดี๋ยวเราหา blacksmith ก่อนนะครับทุกคน blacksmith เนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู อ่ะเนี่ย มันเป็นบ้านที่จะมีพวกเหล็กพวกอะไรนะครับ มันเป็นของนักดาบนะครับ โอ้ยเหมือนแถวนี้ไม่ นั่นไงเจอ blacksmith แล้ว เฮ้ยมีสองหลังเลยทุกคน เหลือเชื่อ ว่าไงแมวน้อย นี่ครับ blacksmith จะเป็นอย่างนี้นะครับ ว้าว ของดีใช้ได้ ก็ดีนะครับ เปิดมานะครับก็เจอของดีเลยทุกคน โอ้ใส่เกราะกันครับ วันนี้นะครับ skin ผมยังไม่โหลดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปหลังที่สองกันครับทุกคน นี่ไงหลังที่สอง หมู่บ้านนี้นะครับ ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผม เห็น NPC เสื้อเขียว เราจะไปอุบัติเหตุเขาไหม นี่ในนี้มีอะไร อุ้ยทุกคน ของเยอะมาก อุ้ย เหมือนว่าเราจะควรจะเก็บของ ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะทุกคน เอาล่ะเนอะทุกคน เมื่อกี้น่ะ มันเหมือนจะพื้นที่ไม่พอนะครับ แล้วทำไมเสียงกูเป็นอย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ทำไมเสียงกูเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นกับเสียงกู เอาล่ะ ตอนนี้เสียงก็เป็นปกติแล้วนะ ซึ่งเราจะไปบ้านของ farmer นะครับทุกคน เนื่องจากในนั้นเนี่ยจะมีอาหารนะครับ ไม่ต้องก็ได้นะ อาหารมีเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปตรง บ้านของ คนฉลาดแล้วกันแหละ ไอคนที่แบบ มัน เนี่ยพ่อค้าหนังสือเนี่ย ที่เขาชอบมาขายของ ไหนกล่องอยู่ไหน มีกล่องไหม มีกล่องไหมเอ่ย ไม่มีเลยไร้ค่าว่ะ ขายอะไรวะ โย โอ้โห Lucky of the Sea เดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกันนะน้อง บอกน้องพ่อมึง เอาละตอนนี้นะครับผมก็เกือบจะวิ่งไม่ได้แล้ว เราต้องไปหาอาหาร อุบัติเหตุวัวไหม ขอโทษนะทุกคน แต่มันจำเป็นจริงๆ ถึงตัวจริงผมจะกินเนื้อวัวไม่ได้ แต่ใน Minecraft จะเหลืออะไรล่ะ โอ้ย ทุกคนทำไงดี ผม อ๋อ รู้ละ วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด อย่าหาว่าผมโหดร้ายเลย ผมกดเติร์ด ไหนดูซิเรามีเหล็กกี่ก้อน 10 ก้อน งั้นเราก็ทำอย่างนี้ ทำโต๊ะครับ และ ว่าง อ่าฮะ ดูนะทุกคน จะทำอะไร ทำถังน้ำนั่นเอง ถังน้ำเนี่ย แล้วก็ทำอย่างนี้ ขอให้มันทำได้เถอะ เอาล่ะ แล้วก็ใส่เนื้อ ว้าว สุดยอดเลย รอเนื้อสุกแล้วเรามาเจอกันอีกทีนะทุกคน เอาล่ะ ตอนนี้ทุกคนเราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาแบบ อุ้ย บ้านนี้มีอะไรอะ เหมือนจะมีกล่องไหม บ้านของ ไม่มีอะไรเลยแต่มีหนังสือนะทุกคน แหม หมู่บ้านนี้ไร้ปัญญาจริงๆ บ้านนี้จะมีเตา furnace นะทุกคน ทางเข้าอยู่ไหน นี่ไงเตา นี่นะครับ เป็นเตาเผาเหล็กนะครับ ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่า นี่ครับ NPC ขายของนะครับ สวัสดีจ้า ขายอะไรเอ่ย Fortune 2 เชี่ยขายแพงยังวะ Fortune 2เลยอะทุกคน เออล่ะ เราจะมาเริ่มทำสิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อตัวเองนะกัน และก็ชาวบ้านด้วย นั่นก็คือการคราฟของนะทุกคน เราจะทนไม่ไหวแล้ว เราเห็น Fortune 2มาล่อตาแล้ว Fortune 2 เอาล่ะ เราจะไปขุด ไม่มีอะไรให้ขุดเลยเนาะ เฮ้ยทุกคน NPC เสื้อเขียวอะ สวัสดีลุง ลุง ฆ่าไปมันไม่มีประโยชน์ต่อสังคมนะ โอ้ย iron golem เหล็กฟรี บนนี้ผมจำได้นะทุกคนว่ามันจะมีกล่อง หรือจะไม่ผิด อาชีพนี้เหมือนเขารับซื้อเนื้อซอมบี้นะทุกคน เฮ้ยทำไมมันไม่มีหีบแล้วอะ น่าเสียดายจังเลย เอาล่ะ เดี๋ยวหลังจากที่ผมตั้งหลักปักฐานให้ตัวเองได้แล้วเดี๋ยวผมตัดใหม่อีกทีนะ ทุกคนครับผม ตอนนี้นะครับผมกำลังทำอาชีพสุจริตนะครับ เฮ้ยทำไม skin กูเปลี่ยนอีกแล้ววะ อาชีพสุจริตของผมนั่นก็คือ ขายข้าวทุกคน จริงๆผมขายข้าว ผมขายข้าว ซึ่งข้าวก็ไม่ต้องถามหรอกว่าได้มาจากไหน เงียบและสวัสดีครับพี่มาขายของครับ นี่ มึงบ้ามาเนี่ยได้แค่3อันเองเหรอ เราไปขายต่อกันนะครับซึ่งตัดภาพไปอีกทีหนึ่งนะครับจุ๊บมั่ว เอาละนะครับทุกคนเราจะเตรียมตัวลงเหมืองกันนะครับซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปหาโต๊ะครับที่เราตั้งไว้แล้วกันนะตรงนี้ นี่โต๊ะครับแล้วก็ครับ เป็นขนมปังนะครับ กูก็ชื่อขนมปังนี่หว่า เอาละทุกคน4อันพอมั้งเออพอ เราไปหาเหมืองลงกันดีกว่าทุกคน เจอกันที่เหมือง โอ้ยไม่เจอเหมืองเลยเว้ย ต้องมาขุดอะไรอย่างนี้นะ ท็อตก็ไม่มีด้วยโอ้ยชีวิต เดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเจอแร่อะไรเดี๋ยวมา ฮะ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวฮะ ทุกคนผมไม่ได้ปรับอะไรนะดู ผมปรับอะไรไม่ได้ทุกคน ทำไมผมถึงเจอลาพิษล่ะ ฮะ ปรับพิกัดหน่อยดิ เป็นไปได้ทุกคน ลาพิษ ทองแดงพอเข้าใจ ลาพิษมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคน ลาพิษมันเจอได้แบบนี้เลยเหรอ เป็นไปได้ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยว นี่มัน แร่ที่เราตามหานี่นะ เอานะทุกคนเดี๋ยวผมครับทอดแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะ แร่ถ่านกูพอเข้าใจแร่ทองแดงกูได้ มึงลาพิษมาจากไหน หรือว่าเดี๋ยว ผมไปดูข้อมูลของแร่ลาพิษก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับเขาบอกว่าลาพิษเนี่ยมีโอกาสเจอได้ตั้งแต่ y -6 เอ้ย y 66ขอแล้วไปครับ y 64ถึง y -64เนื่องจาก มันเป็นอะไรไม่รู้ครับมันเจอ ได้หมดแล้วครับทุกคนผมก็แปลกใจ เฉย เมื่อกี้เจอบล็อกเจอแร่เหล็กด้วยนะทุกคน ซึ่ง เราจะขุดไปเรื่อยๆนะ เนื่องจาก ถ้าขุดแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสเจอแร่มากกว่าไปลงในเหมืองนะทุกคนเนื่องจากมันแบบมีอะไรนะ reuse อะไร and exposure อะไรไม่รู้แหละทุกคน เนื่องจากการขุดแบบนี้เนี่ย มัน ทำให้แร่มันเพิ่มขึ้นหรืออะไรไม่รู้ เนี่ยผมใกล้ติดลบแล้วผมใกล้ ลงถึงว่าติดลบแล้ว เอาละทุกคน เดี๋ยวผมขุดไปเรื่อยๆนะถ้าเจออะไรเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนผมเจออะไรแปลกๆเลยเลยกัน เอาล่ะตอนนี้ผมอยู่ใกล้กับไวติดลบแล้วนะทุกคน มันจะมีหินแข็งๆแบบนี้ครับ ตอนนี้เรายังไม่มีโอกาสเจอเพชรนะ เอาละ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนเลยดีกว่า มันจะมืดแล้ว เดี๋ยวต้องรีบไปนอน เดี๋ยวซอมบี้ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมอยู่ที่หมู่บ้านเลยแล้วกัน เอาล่ะ ตอนนี้เราจะมานอนกันนะทุกคน Sleeping เอาล่ะ ไปล่า monster monster เนี่ย อยู่ไหนแล้วนะ ช่างแม่ง เห็นอะไรเขียวๆ ปะ <laughs> เอาล่ะ เรามาลงหาแร่กันต่อนะทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ดีดนิ้วครับผม กูไม่เหมือนพี่แท็ก อุ้ย ลืมดูเลย เดี๋ยวเราไปคราฟที่ขุดกันก่อนนะ ทุกคน ผมมาเผาแร่อะ ผมมาเผาแร่ ผมตักลาวาไปหมด มันทำอย่างนี้ใส่ผม มันมองหน้าผมทุกคน เอาล่ะ หลังจากที่เราคราฟที่ขุดแล้ว เราก็ไปลงเหมืองกันต่อเลย เดี๋ยวเราลงไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เหมืองนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมีคนถามว่าผมเนี่ยขุดเหมืองหาอะไรกันแน่ ผมนะครับขุดหาสายธารแร่นะครับ ซึ่งจะหาสายธารแร่เหล็กนะครับ หรือไม่ก็หาไดมอนด์นะครับ ถ้าเราถึง เชื่อผมนะทุกคน การหาแร่ไดมอนด์ใน Y 53 เนี่ย มันดีกว่า 54 แล้วก็ 59 นะทุกคน เนื่องจาก 59 มันพื้นเบดร็อกแล้วมันอยู่ใต้ลาวาเลยอะทุกคน แต่ 54 เนี่ย มันอะจะอยู่บนลาวาใช่ไหม แต่ เสียงน่ากลัว กูไม่พร้อมดี สัตว์ กูขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วทุกคน ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เอาละ ผมขึ้นมาจัดของนะทุกคน คลิปนี้ก็จะจบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมเอาหินใส่กล่อง แล้วเดี๋ยวผมจะไปจบคลิปกัน เอาล่ะ ตอนนี้เราได้ทำการเผาถ่านอยู่เนี่ย ไม่ดิ เผาเหล็กนะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ไปซื้อหมาตันที่ร้าน Dr. Jack Shop นะครับ ซึ่งร้านนี้ดี เชื่อผมสิ ผมซื้อมากับมือ เชื่อผม เชื่อผม ส่วนใครที่อยากเล่นอะไรเนี่ย อยากให้ผมเล่นอะไรเนี่ย คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นตาม คลิปนี้ก็มีไว้แค่นี้แหละครับ ขอบ